ولقد نعلم أنهم يقولون إنما يعلمه بشر.
เสียงการอ่านอัลกุรอานที่ไพเราะเสนาะหูมาจากการฝึกฝนอย่างสม่ำเสมอที่ต้องอาศัยความชื่นชอบและความเพียรพยายามในการศึกษาการอ่านมาตั้งแต่เยาว์วัย
Alif fathah baca A satu harakat. A ba.
นางสาวฮามิดะเจเตะหนึ่งในผู้เข้าร่วมการแข่งขันการทดสอบการอัญเชิญพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานระดับประเทศครั้งที่ สิบเจ็ด เล่าว่าการที่จะอ่านอัลกุรอานให้ถูกต้องและไพเราะนั้นจะต้องใช้ระยะเวลาในการฝึกฝนนานหลายปี เนื่องจากการอ่านอัลกุรอานแบบกอรีที่มีการจัดการแข่งขัน จะต้องอาศัยความคุ้นเคยและความเข้าใจในทำนอง ต้องเทียบให้ได้ในแต่ละอายัดและซูเราะห์ที่อ่านออกมาซึ่งตนเองใช้ระยะเวลาในการฝึกฝนเกือบสิบปีกว่าจะมาถึงจุดนี้ได้ สำหรับปีนี้เป็นครั้งที่ห้าในการเข้าร่วมการแข่งขัน ถึงแม้ว่าจะยังไม่ได้รับรางวัลชนะเลิศ แต่ฮามิดะก็ไม่ได้ท้อถอย แต่กลับมีแรงบันดาลใจว่าสักวันหนึ่งจะต้องคว้ารางวัลชนะเลิศมาให้ได้ เพื่อเป็นเครื่องพิสูจน์ถึงความมุ่งมั่นตั้งใจในการอ่านอัลกุรอานให้ถูกต้องและไพเราะที่สุด
قالوا إنما.
รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งนะคะ เพราะว่าเป็นสุดๆของ ของชีวิตนะคะที่ได้รับที่ได้เข้าเฝ้าในหลวงรัชกาลที่สิบค่ะ ท่านได้ให้ความสำคัญในทุกๆศาสนา แล้วก็ได้ให้ความสำคัญกับการอ่านพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานของศาสนาอิสลามด้วยค่ะ ก็อัลฮัมดุลิลละห์ซึ่งทุกครั้งทุกปีที่เข้าร่วมก็ได้รับรางวัลแล้วก็ได้เข้าร่วมชิงชนะเลิศของระดับประเทศค่ะ ภาคภูมิใจแล้วก็รู้สึกดีอย่างยิ่งนะคะ ที่ได้เข้าร่วมการอ่านพระมหาคัมภีร์ เพราะว่าอัลกุรอานก็เป็นวิชาที่สำคัญที่สุด แล้วก็เป็นการอ่านที่เราอ่านแล้วเราก็ได้บุญนะคะ อยากจะให้เด็กๆรุ่นใหม่ๆ มีการอ่านตะรอนนุมคือการเรียนแบบกอรีให้เยอะขึ้น ในฐานะที่เราได้รับรางวัลแล้วก็เราก็เป็นครูคนหนึ่งนะคะ เราก็อยากจะให้มีในโรงเรียนทุกๆโรงเรียน คืออยากให้มีวิชาการอ่านกุรอานแบบตะรอนนุมอะค่ะ ฉะนั้นเรามุสลิมทุกๆคนก็อยากจะให้ส่งเสริมแล้วก็ support ในเรื่องของการเรียนการอ่านอัลกุรอานให้มัน มีระดับที่ดีขึ้นอ่านให้ไพเราะยิ่งขึ้นค่ะ
คัมภีร์อัลกุรอานถือเป็นธรรมนูญสูงสุดที่มุสลิมทุกคนจะต้องให้ความสำคัญในการศึกษาเรียนรู้ตลอดชีวิต เพื่อแสดงให้เห็นถึงความศรัทธาตามแนวทางอัลกุรอาน โดยการนำหลักธรรมคำสอนมาปฏิบัติอย่างเคร่งครัด ตามแบบวิถีมุสลิม นำมาซึ่งความสันติสุขในพื้นที่อย่างยั่งยืน เทศบาลเมืองปัตตานีได้เล็งเห็นถึงความสำคัญในการจัดกิจกรรมการทดสอบการอัญเชิญพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานระดับประเทศ โดยได้รับความร่วมมือจากสมาคมกอรีแห่งประเทศไทยในอุปถัมภ์ของจุฬาราชมนตรี ซึ่งเป็นคณะกรรมการผู้เชี่ยวชาญและผู้ทรงคุณวุฒิด้านการทดสอบการอัญเชิญพระมหาคัมภีร์อัลกุรอาน เพื่อหวังให้เยาวชนและประชาชนผู้นับถือศาสนาอิสลามได้ศึกษาเรียนรู้และอ่านคัมภีร์อัลกุรอานตามหลักศาสนาที่ถูกต้อง
การทดสอบ อัลกุรอานหรือว่ากอรีเนี่ยนะฮะเป็นความประสงค์ที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสมัยที่อยู่ในเป็นพระบรมโอรสาธิราชนั่นนะคิดว่าในการที่จะทำให้เกิดประโยชน์กับพี่น้องมุสลิมตรงนี้ความใกล้ชิดจะทำอย่างไรเลยมีการทดสอบอัลกุรอานมามาครั้งนี้เป็นครั้งที่สิบเจ็ดวัตถุประสงค์ของการจัดงานกอรีเนี่ยชัดเจนนะครับว่าธรรมนูญชีวิตเนี่ยอัลกุรอานเป็นบทที่บัญญัติไว้สำหรับการดำรงชีวิตของพี่น้องมุสลิมแล้วสิ่งสำคัญก็คือว่าการทดสอบอัลกุรอานหรือว่ากอรีนั้นไม่ใช่ว่าใครก็อ่านกุรอานได้ มันจะต้องมีพลังต้องมีการออกกำลังกายต้องมีทำนองเว้นวรรคจังหวะมันเป็นการเชิญชวนและเป็นการกระตุ้นของพี่น้องประชาชนโดยเฉพาะเด็กและเยาวชนมีการอ่านอัลกุรอานที่ถูกต้องในหลักการเพราะฉะนั้นในการทดสอบอัลกุรอานหรือกอรีของเรานั้นเป็นการกระตุ้นในเรื่องของการนำพาธรรมนูญชีวิตมาในการอ่านให้ถูกต้องอักขระแล้วก็ในเรื่องของการที่ให้โอกาสกับพี่น้องประชาชนได้เข้าสู่กระบวนการที่ถูกต้องในตามของหลักศาสนาอิสลามด้วยครับเพราะฉะนั้นในวันที่ ยี่สิบแปด นะเป็นโอกาสดีนะครับที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวกับพระบรมราชินีนาถของเราที่มาที่นี่เนี่ยมอบ ถ้วย ถ้วยที่ชิงรางวัลนะครับด้วยพระหัตถ์ของพระองค์เองซึ่งเป็นพระมหากรุณาธิคุณอย่างยิ่ง
นับเป็นพระมหากรุณาธิคุณอย่างยิ่งที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงเป็นประธานในการพระราชทานรางวัลการทดสอบการอัญเชิญพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานระดับประเทศครั้งที่ สิบเจ็ด ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ มัสยิดกลางจังหวัดปัตตานีเพื่อให้นักกอรี กอรีอะห์และพระสงฆ์นิกรชาวจังหวัดปัตตานีได้เข้าเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทในการรับเสด็จอย่างใกล้ชิด ทรงเป็นอัครศาสนูปถัมภกค้ำจุนทุกศาสนาอย่างเสมอภาคและเท่าเทียม